จิตใจที่งดงามเปรียบเสมือนแสงสว่างในความมืดมน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ไอดรักส์ ฟาร์มาซี Channel ในรายการนานาสาระกับเภสัชกระเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาพูดถึงข้อมูลโควิดวันนี้ค่ะ ไทยเข้าสู่ระลอกที่สี่แล้วค่ะ โดยวันนี้นะคะ วันที่เจี๊ยบเนี่ยบันทึกเทปนะคะ ก็จะเป็นวันที่แปดค่ะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีสถิติของผู้ป่วยรายใหม่นะคะ ที่ติดเชื้อนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบแปด คนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยทีเดียวนะคะค่ะ ดังนั้นนะคะเจี๊ยบก็เลยจะหยิบหัวข้อนี้เนี่ยนะคะ มาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันค่ะ โดยที่ทางสบคนะคะ หรือที่เรารู้จักว่าเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เปิดเผยสถานการณ์โควิดระลอกที่สี่แล้ว ว่าไทยเนี่ยได้เข้าสู่ระลอกที่สี่เรียบร้อยค่ะ ข้อบ่งชี้ของระลอกที่สี่นี้มีอะไรกันบ้าง ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นไวรัสตัวใหม่กลายพันธุ์เดลต้า พฤติกรรมไม่เหมือนเดิม สอง มีการแพร่ระบาดทั้งในชุมชน ครอบครัว และก็องค์กรต่างๆค่ะ สาม ยังหาที่มาที่ไปไม่ได้ค่ะ แต่มีผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มใหม่ขึ้นในทุกๆวันนะคะ โดยที่เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน คนต่อวันค่ะ ดังนั้นเมื่อเป็นสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะคะ จึงได้อาจจะมีการเล็งการยกระดับมาตรการควบคุมต่างๆเพิ่มเติมนะคะ แต่ณปัจจุบันขณะนี้นะคะ ยังไม่ใช่มาตรการระดับสูงสุด ตอนนี้เนี่ยอยู่ในมาตรการที่เรียกว่า เซมิล็อกดาวน์ค่ะ ปกติเนี่ยนะคะ เวลาที่มีการปรับเปลี่ยนมาตรการในการควบคุมโรคระบาดเนี่ย เขาก็จะต้องมีการรอดูประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าพอปรับใช้มาตรการอะไรต่างๆแล้วเนี่ยได้ผลมากน้อยเพียงใดนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ที่ สิบสี่ วันค่ะ เนื่องจาก สิบสี่ วันเนี่ยจะเป็นระยะฟักตัวของเชื้อไวรัสค่ะ โดยมาตรการที่ออกมาควบคุมนะคะ เราเรียกว่าเป็นมาตรการขององค์กรโดยรวม หรือว่าเป็นมาตรการของสังคมนะคะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ เราก็ได้แต่ปฏิบัติตามมาตรการที่เขาได้มีการควบคุมออกมาค่ะ แต่ทีนี้นะคะ สิ่งที่เจี๊ยบอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เรียกว่าเป็นมาตรการส่วนบุคคลค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่ตัวเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะปฏิบัติได้นะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรค่ะ เพราะว่ามีสัญญาณนะคะว่า การติดเชื้อเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้เริ่มกระจายวงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ เอ่อ สิ่งที่ควรจะต้องทำนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นการทำงานเนี่ยสามารถ work from home ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่ เอ่อ มีการเคลื่อนที่ของคนเนี่ยก็จะทำให้มีการกระจายของเชื้อโรคถูกไหมคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเชื้อโรคก็จะอยู่ที่คนค่ะ แล้วก็จากคนนี้ไปสู่คนนี้ไปสู่คนนี้เนี่ยเชื้อโรคก็จะมีการกระจายตัวถ้าหากมีการเคลื่อนที่ของคนหรือว่าการเคลื่อนที่ของประชาชนไปในที่ต่างๆค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าให้เจี๊ยบดูเนี่ย เอ่อ เราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าใครเนี่ยติดโควิดแล้วบ้างค่ะ บางคนก็อาจจะติดแต่ว่าไม่แสดงอาการถูกไหมคะ ทีนี้คนหลายๆคนก็จะปะปนกันนะคะ ทั้งคนที่เอ่อฉีดวัคซีนแล้ว คนที่ยังไม่ฉีด คนที่ฉีดวัคซีนไปเข็มหนึ่ง คนที่ฉีดวัคซีนไปสองเข็ม หรือว่าคนที่เอ่อติดแล้วไม่แสดงอาการอะไรต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะป่วยด้วยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้มีการปะปนกันค่ะ ซึ่งเจี๊ยบมองว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เราเพราะฉะนั้นคือเราควรที่จะเอ่อกักตัวค่ะ หรือว่าไม่เข้าไปในที่ที่เป็นแหล่งชุมชน ถ้าหากไม่ได้มีความจำเป็นอะนะคะ และเราเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เลยนะคะ ก็คือต้องพยายามดูแลสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงค่ะ โดยที่ว่าถ้าหากตอนนี้นะคะ เรามีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีไข้ปวดหัว มีน้ำมูกนะคะ ไอเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะคะ จะแนะนำว่าเราก็ต้องรีบหายาในการรักษานะคะ เพื่อไม่ให้อาการเจ็บป่วยเหล่านั้นเนี่ยเป็นมากขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราเจ็บป่วยมากขึ้นเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะลดลงได้ค่ะ โดยที่เราสามารถที่จะไปร้านขายยานะคะ ที่มีเภสัชกรค่ะ หรือว่ามาปรึกษากับเภสัชกระเจี๊ยบที่ร้านขายยาไอดรักก็ได้นะคะ เพราะว่าร้านขายยาไอดรักเนี่ยเจี๊ยบก็ยังเปิดบริการทุกวันค่ะ บริการคนไข้ทุกวันค่ะ ก็ให้บริการทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจค่ะ รับรองว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ ช่วงนี้เจี๊ยบก็อยากขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนนะคะ ก็มีความเครียดความวิตกกังวลกันมากเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ผ่านพ้นทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าทุกปัญหามีทางออกค่ะ ถ้าใจเราสงบเราก็จะพบทางออกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
หากชื่นชอบผลงานของกระเจี๊ยบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิตสื่อดีๆ ให้กับทุกคนได้รับชมกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ